โอ้โหกองเชียร์เยอะมากจริงๆ
ขอบคุณทุกคนที่มาครับวันนี้
ค่ะโอ้ตายตายตายแล้วทีมงานขอทิชชู่ค่ะ
นะ เดี๋ยว
เจมส์ดูสิโอเจมส์มีเจมส์มีเจมส์มี
อ้าวเขาพกมาเองอ้าวออมโอ้โห
เจมส์มี
เฮ้ย เธอทำไมทำงั้นล่ะ
ทำไมอ่ะ
เธอ
ศิลปินเหงื่อออกฉันต้องดูแล
สามีแห่งชาติ เธอไปซับให้เขาคนเดียวได้ยังไง เอากระดาษน้ำเหงื่อเดี๋ยวเอาไปให้หน้าเขาด้วย
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นะครับอ้าววันนี้โอ้โหต้องบอกเลยนะครับบรรยากาศอื้อหืออย่างที่ผมบอกไปเหมือนเราอยู่ในงานแฟนปาร์ตี้ของ
ค่ะ
ครับผม
น้อง JamesMa จริงๆนะครับ เดี๋ยวต้องถามเจมส์ก่อนเลยว่าเคยเดินทางมาที่อุดรธานีหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เคยครับ เคยมาทั้งทำงานแล้วก็เคยแบบมามาไหว้พระด้วยครับ
อื
โอ้โ
ผมนานมากตอนเด็กๆครับ
ม
ห
ใช่
อย่างนี้ต้อง
นั่งรถนั่งรถตู้มาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแสดงว่าเคยมาอย่างนี้ก็ต้องรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดอุดรธานีของเรา
อ่
รู้ครับ
นะครับ เพราะว่ามันมีที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
า ใช
ใช่ครับผม่แล้วแล้วงานวันนี้ก็มี
นะฮะ
display ฝั่งนู้นด้วยครับผมไป
ครับครับ
ค่ะ
ดูได้ครับสำหรับอ่านักท่องเที่ยวหรือคนที่เพิ่งมาครั้งแรกหรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้มาครับผม
อืม ครับผม
ค่ะ
ไปดูได้ครับผม
ตรงฝั่งขวานะจะเป็นแบบนิทรรศการเลยนะฮะใครที่อยากรู้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนเจ๋งๆในเมืองไทยก็ไปเยี่ยมชมกันได้
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่
ถูก
ครับผม
แต่วันนี้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
ต้อง
อืม
ผมว่าเรามาร่วมสนุกเล่นเกมกับแฟนๆของ JamesMa ดีไหม
ครับ
โอ้ดีเลย
ดีครับ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมแล้วก็ของรางวัลที่จะให้เจมส์เนี่ยเป็นคนแจกแล้วก็เล่นกับเอ่อคุณผู้ชมที่มาในงานวันนี้ด้วย
ครับ อ่า ครับผม
นะคะกติกาเหมือนเดิมไหมพี่โดง
กติกาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนะครับดูตุ๊กตานี้เธออย่าไปกอดสิครับให้น้องเจมากอดไว้อ่าตุ๊กตาสุขใจนะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อ่ะ ทำไมทำไม อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแจกให้ผู้โชคดีที่อยู่ด้านล่างนี้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเดินไปดูด้านหน้าครับ
ครับผม
ได้อาเจมส์มาเลยค่ะ
ขอสามคนครับผม ที่จะได้ใกล้ชิดกับน้องเจมาสามคนกติกานะครับ
มาเล่นเกมนะครับ
จะขึ้นมาเล่นเกมกับน้องเขา
ครับ
โดยที่วิธีการง่ายมากครับ ใครที่ขึ้นไป ใครที่ขึ้นมาบนเวทีครับ วิ่งไปทางฝั่งด้านนู้นของเวทีเร็วที่สุดสามคนครับ
staff ยกมือค่ะ staff ยกมือ
สามคนครับสามคนวิ่งไปหา staff เร็วที่สุดครับ
สามคนนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ใครกันหมดนะ
สามคนพอ ใช่ครับ ขอสามคนพอครับ
ครบยังคะ
สามคนครับน้องออมครับ
สามคนครับ
ครบแล้ว ครบแล้ว
อ้าวครบ
อ่าครบ
ครบแล
แล้ว
แล้วครับผม
้ว
ฝั่งนี้นี่เสียใจเลยฝั่งนี้บอกว่าทำไมไม่ขึ้นไปปีนรั้วฝั่งนี้
ครบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับรับผู้โชคดีสามคนนี้นะครับมาเล่นเกมกับ
ครับผม
ได้ค่ะ
น้องเจมส์หน่อยนะครับนี่น้องเจมส์ยืนน้องเจมส์ยืนรอฝั่งนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะมีมาแล้วครับน้องๆสามคนนี้ครับ
ได้ครับ
ถือว่าเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวขอรับตัวขึ้นมาก่อนเลย
เชิญค่ะ
แฟนคลับของน้องเจมส์มาแล้ว โอ้โหสาวๆทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อ่ายืนฝั่งนี้เลยครับน้องๆครับ
สวัสดีครับ
นี
อ่ะฝั่งนี้เลย
่
โอเค
เดี๋ยวพี่โด่งขออนุญาตสัมภาษณ์ชื่อพวกเราก่อนดีกว่านะยืนตรงนี้ครับ ยืนยืนยืนข้างๆพี่ออมครับข้างๆพี่ออมครับข้างๆพี่ออม
อ่ะตรงกลางเลยค่ะตรงกลางเลยค่ะ
นี่ครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ด้านล่างนี้คงจะอยากสลับตัวกับน้องๆมากนะครับ เป็นแฟนคลับพี่เจมมาหรือเปล่าจ๊ะค่ะโอ้โหพูดไม่ออกเลย
เออ
เจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอ้โห
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฮะ
น้องน้องน้องอ่าง
อันค่ะ
อ่านโอ้โหฟังเป็นน้องอ่างได้ยังไงเนี่ย
น้องอันน้องอัน
อ่ะมาคนนี้บ้างใช่ไหมคะ
ตื่นเต้น
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นมาจากจากอยู่อุดรอยู่แล้วหรือที่อื่น
อุดรค่ะ
จากอุด
อุดร
อืม
รอ่า
เป็นแฟนคลับของพี่เจมาหรือเปล่า
เป็นค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ละค
ะ
ครับ
รเรื่องล่าสุดที่พี่เขาเล่นเรื่องอะไร
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เออโอ้โหเกือบ
อ๋อ
เออ
เกือบเกือบเกือบนี่ตอบตอบไม่
เกือบ
เขาปากสั่นเขาตื่น
ได้นี่เอาลงไปเลยนะเนี่ย
เกือบไป
เอ
เต้น เออ
ครับ
อนะฮะ อ่ะกติกาวันนี้ง่ายมากครับน้องเจมส์ครับ
อ่า
แน่นอนเราพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวของอุดรธานีไปฟังดีๆครับ เราจะให้นะครับทั้ง 3 คนเนี่ยเลือกว่าพี่เจมส์มานะครับ ถ้าเกิดมาที่อุดรเนี่ยเขาถูกใจสถานที่ท่องเที่ยวไหนในอุดรเนี่ยมากที่สุด
อืม
หรือว่า
อ่ะ
3 สถานที่นี้ครับ อันไหนที่ตรงใจพี่เจมมามากที่สุด ให้เลือกมาหนึ่งสถานที่
ใช่แล้ว
ใครที่ตอบตรงใจเจมมาครับ
ค่ะ
จะได้รับตุ๊กตาสุขใจจากเจมมากลับบ้านไปนอนก่อนเลยอ่า
ใช่แล้วอ่ะเรามาดูสถานที่แรกกันนะคะทะเลบัวแดงหนองหานกุมภวาปี
ครับ
จังหวัดอุดรธานี
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวครับ
อ่า
นี่เอง
ขยับขยับข
ดูก่อนดูก่อน
อ่ะกระเถิบกระเถิบ
ขยับขยับมาทางนี้ครับด้านล่างจะได้เห็นด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับ
นี่นะคะ ใช
ทะเลบัวแดงนี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม
่ สวยงาม
ครับ
นะครับนี่คือดอกไม่ได้ขึ้นทุกทุกวันทุกปีนะครับเขาจะมีช่วง
มาก ถูกต้อง
แต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยครับเขาจะขึ้นจนถึงเดือนมิถุนายนเลยอ่
ใช่ อ่ายังสวยอ
อืม
า
ยู่ยังไปดูได้ถัดต่อมานะคะอุทยาน
อันต่อไป หรือว่าจะเลือกอุทยานประวัติศาสตร์ ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานี
ว้าว
ค่ะ
อ่าคิดว่าเจมมาชอบอะไรมากที่สุด อันสุดท้ายครับน้องออมครับ
เออ อันนี้นะคะคือเครื่องปั้นดินเผานะคะ เขียนสีลายบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นธีมงานของเราในปีนี้นะคะ
ครับผม
นี่บ้านเชียงบ้านเชียงอ่า
อ่า และพี่โด่งเชื่อว่าแน่นอนแหละ JamesMa ต้องชื่นชอบทั้ง
ครับ
3 สถานที่นี้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แต่
ผม
มันจะมีอยู่หนึ่งสถานที่ที่ตรงใจคุณ และสามคนนี้จะต้องทายแล้วแหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่าเขาจะเลือกสถานที่ไหน ใครจะตอบก่อน
อืม
โอน้อยออก
ห้าม ห้ามตอบซ้ำนะ
เออ
อ่ะโอไนออกไหม
โอน้อยออก โอ
ครับ
กติกาสากลมากลางเวทีโอไนออกกันหน่อย
น้อยออก
โอเค
อ่าใครได้ออกได้ตอบก่อนเดินโอ้โห
เออ
โอนอ
เจโอ้ มาเล่นด้วยอ่ะเออโอ้พี่เจมาเล่นด้วย
โอ้
โอเค
เออเอาน้อยออก
อ่ะฝั่งนี้ โอ้หนึ่งสองสามตอบก่อน
เออ อ๋อ
เรามายืนนี่เลย ยืนใกล้ๆอ่ะอ่ะอ่ะตอบเป่ายิงฉุบด้วย
คุณคิดว่าที่ไหนครับผม
อ่า ตอบคนสุดท้าย
อ่า
มายืนข้างพี่โด่งตรงนี้เลย
ทางนู้นทางนู้นอ่ะต่อคิวกันต่อคิวกันทางนู้น
เราคนที่สองโอ้โหนี่ยืนข้างพี่โด่งเลยดูเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยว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 
โอ้โหเผลอไม่ได้ เดี๋ยวครับ เผลอไม่ได้ไอ้นี่เอ๊ะเดี๋ยวครับ
พี่คนนี้เจ๋ง
นี่คือเผลอไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
สักพักจะป่วยตลอดอยากจะไปยืนป่วย
จะปวดตลอด
เขาอ่อนเขาอ่อน
ข้างๆคุณหมอตลอด
น้องเขาอ่อนอากาศร้อนอ่ะ
อ่ะ เราเราได้ตอบคนที่สามนะครับ แต่เรานี้ได้ฟินที่สุดเลยที่ไปยืนข้างพี่เขา ตอบก่อนให้เลือกก่อนเลย สถานที่ไหนตรงใจเจมมามากที่สุดครับ
ครับ
เลือกมาหนึ่งสถานที่ครับ เอาเลยครับ
ขึ้นเขาค่ะ
เอาเครื่องปั้นดินเผา
บ้านเชียง ค่ะ
เอาเรื่องบ้านเชียงมาแล้วนะมั่นใจไม่เปลี่ยนนะครับทำไมถึงเลือกเครื่องปั้นดินเผา
ค่ะ
เพราะว่าน่า
ของบ้านเชียงครับ
คือ เพราะว่าทำไมครับ
ที่คิดว่าชอบเพราะว่าเป็นสถานที่ที่อ่าเป็นเอกลักษณ์ของ
อืม
ของอุดรด้วยอะค่ะ
อ่า
แต่ต้องบอกว่าสวยมากครับผม
ครับผมนะครับ
เป็น
อ่า
ไม่รู้ว่าจะ
เอกลักษณ์จริง ๆ นะครับ
ไม่รู้ว่าจะตรงใจพี่เจมมาหรือเปล่านะนี่พี่หลงไม่รู้ครับ
ค่ะ
คนที่สองต้องเลือกแล้วแหละ เหลือสองสถานที่เราต้องเลือกมาหนึ่งที่ครับ ตอบครับน้องเอิก
บัวแดงค่ะ
ทะเลบัวแดง
อะไรครับทะเลบัวแดง
ทะเลบัวแดง เพราะว่า เพราะว่า
เพราะอะไรคะ
สวยดี
สวยดีนะฮะงั้นคนสุดท้าย
สวยดีเนาะ แต่สวยจริงครับ สวยจริงครับ
สวยจริง ๆ นะครับคนสุดท้ายเลือกอะไรครับ
ครับสวยจริง ๆครับ
มันไม่มีให้เลือก
ไม่มีให้เลือกแล้ว
ไม่มีสิทธิ์เลือก
ต้องอันนี้แล้วล่ะ
เอ้ยถ้าพี่โด่งให้เลือกเนี่ยอยากจะเลือกอะไรมากที่สุดตอนนี้อ๋อทะเลบัวแดงอ๋อแต่ว่าน้องเขาตอบไปแล้วนะครับอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ
อ่า ค่ะ
ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีอ่ะสามสถานที่นี้ตอบมาแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับตุ๊กตาสุขใจจากมือของน้องเจมมานะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันทั้งสามมายืนฝั่งนี้นะครับ
ครับผม
เราจะให้เจมมาครับ เปิดแผ่นป้ายที่ตัวเองเลือกไว้พลิกขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
แผ่นป้ายไหนที่เจมาเลือกพลิกขึ้นมา แล้วมีรูปหัวใจเนี่ยก็รับไปเลยตุ๊กตาสุขใจ
อ่า
ใช
โอเ
่
เปิดทีละแผ่นหรือว่าเปิดแผ่นที่
ค
อ่ะแล้วแต่เจมส์เลย
อ่าเปิดทีละแผ่นดีกว่า
เอาเปิดแผ่นเปิดทีเปิดทีละแผ่นแหละครับได้ครับ
ได้เลย ค่ะ
แผ่นแรกคิดว่าคิดว่าใช่หรือเปล่าครับ
แผ่นแรกจะมีไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับแฟนคลับครับ
ไม่ใช่เหรอครับคิดว่าใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
ไหนดูที่มีหัวใจไหมไม่มี
ไม่ใช
ไม่มีหัวใจ
อ่า
่
แต่ก็สวยนะครับผม
เอาละ แสดงว่าใครตอบเครื่องปั้นดินเผาไปครับ เอาตกรอบไปก่อนเลย ตกรอบไปก่อนเลยอ๋อตกรอบไปก่อนเลยอ่ะลุ้นกันครับ
พี่คนแรกพี่คนแรก อันนี้
ลุ้นกัน เอาเอาอันนี้หรือเปล่าครับ อันนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อนี่โบกมือไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ผมว่าใช่นะอ๋อไม่ใช่
เลย ไม่ใช่
ว้าไม่ใช
โอ้โหงั้นเปิดเลยครับ
่
หัวใจเจมาอยู่นี่นั่นเอ
อยู่ที่นี
ง่วู้
สวยมากครับ
อ่ะยินดีด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ยินดีด้วยครับน้องครับ
โอ้โห
ไป ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป
นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ถ่ายรูปไม่เท่าไหร่ ตัวนี้สั่นเลยทีเดียว ดูนี่ฮะ ฟินหรือเปล่า
โอเ
ขอบคุณ
ฟินหรือเปล่า
ค
ครับ
ฟินไหมครับ ฟินไหมฟินมากนะครับอ่ะยินดีด้วยไ
ขอบคุณครับผม
ค่ะอ่ะอีกสองท่านเชิญค่ะ
ป
รับเป้นะคะจากเจมส์ไปเลยค่
เป้เก๋ไก่ไปเลยครับ ไป
ดีด้วยนะครับ
ะ
เลย สีฟ้า
ค่ะอ่ะถ่ายรูปร่วมกันหน่อยค่ะ
นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับ ที่พวกเราจัดให้นะครับเหลืออีกหนึ่งใบ
ค่ะ
ไปไหมครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่
อะไร
ออก
มีการ
ปี้เอาปี้เหรอ
เซลฟี่ด้วย
เซลฟี่ด้วย เธอนี่เยอะตลอด เยอะตลอดเอ
ขอบคุณครับผม
อไปครับ นี่ครับอีกหนึ่งใบครับ
เชิญค่ะ
ครับผมยินดีด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามีตากล้องมาถ่ายให้ด้วยครับหนึ่งสองยินดีด้วยนะฮะ ครับผม
โอเค
เอาปี้ครับ
นั่นไง
อ่ะฟี่ด้วยฟี่ด้วย
มีแอบเซลฟี่อีกแล้ว ด้านล่างเขาบอกว่า เธอเนี่ย เยอะตลอดกับคุณหมอตลอด
โอเค
โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากค่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ะ
คุณหมอนี่ friendly มากเลยนะฮะ
ใช่แล
ครับผม
คือถ่ายรูปแบบว่าใกล้ชิดกับน้องๆทุกคนจริง
้ว
ๆ นะครับแล้วก็
ใช่ครับสนุกครับ สนุกวันนี้
ต้องถามน้องเจมส์เลยทำไมถึงอยากจะไปดูทะเลบัวแดงนะครับ ที่อุดรธานีครับ
มันสวยมากเลยครับไม่ไม่มีในโลกอะครับแล้ว
ครับผม
อืม
อ๋อ
ก็เราต้องบอกว่ายิ่งจากรูปนี้นะครับ คือคือทุกอย่างคือเราไปอยู่ที่นั่นได้ทั้งวันเลยอะครับ
เออเออ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าเอาข้าวไปกิน
ครับ
พาใครพิเศษสักคนหนึ่งไปกินงี้
โอ้โห
อ๋อ
คุณแม่ครับผม
เดี๋ยวครับ ตรงนี้แม่เต็มเลยนะครับผม
เอ้า ใช่ไงครับคุณแม่ไงครับ
พระ คุณอย่ามาแม่สิ
อ่าอ่าอ่าครับ
แฟนแฟนแฟน
แฟน.